สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเปิดมายังไม่ได้แต่งหน้าอะไรทั้งสิ้นนะเพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาทำนะคลิปวิดีโอจะบ้าเหรอซึ่งเป็นของนะคะที่ซื้อเองไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะขอบอกก่อนนะเช่นคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะที่ทำแบบว่า Beauty Blender นะอันละ800ไปนะคะซึ่งเป็นของที่ซื้อเองนะอันนี้นะคะแพงกว่าเดิมนะเป็นรองพื้นที่แพงที่สุดแล้วนะคะตั้งแต่เคยซื้อมานะเป็นของ LAMER นั่นเองนะคะถ้าเพื่อนๆทราบนะจะรู้ว่าครีม LAMER เนี่ยกระปุกละเป็นหมื่นๆนะแพงมากแล้วก็เขาล่าสุดเขามีรองพื้นออกมานะคะแอมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่ารองพื้น 4,500 มันแพงขนาดนี้เนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีมันจะคุ้มค่ากับเงินไหมนะคะก็เลยตัดสินใจซื้อกว่าจะตัดสินใจซื้อเนี่ยเดินวนเวียนอยู่นานแล้วก็คุยกับน้องแก้ววันนั้นไปพารากอนกับน้องแก้วนะไปอีเวนต์แล้วก็แบบว่าจะซื้อดีไหมอะมัน 4,500 เลยนะแล้วน้องแก้วก็เลยบอกซื้อไปดิลองไม่รู้แบบไม่รู้มันจะดีไม่ดีอะไรยังไงแล้วแบบคือในใจแอมอะ 4,500 มันก็แบบเกือบครึ่งหมื่นแล้วใช่ปะแต่อีกใจนึงก็คิดว่าเฮ้ยแต่ถ้ามันดีอะมันก็น่าจะคุ้มป่ะวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากมาทำวิดีโอนี้นะคะมาเปิดแกะไปให้เพื่อนๆดูพร้อมๆกันนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเขียนมานะคะว่าเป็น 30 ml นะคะปริมาณ 30 นะแล้วก็ลักษณะกล่องจะเป็นแบบนี้นะคะตามแบบฉบับ LAMER นะเรียบหรูดูดีนะคะให้ดูหน้าน้องแอมชัดๆนะคะ <laughs> ก็จะมาแกะไปพร้อมๆกันนะเบอร์ที่แอมใช้นะคะจะเป็นเบอร์ 23 นะซึ่งเขาจะมีแบบว่าเบอร์แทนสุดเนี่ยจะเป็นเฉด33นะคะเบอร์ 23 เนี่ยแบบ ก็เกือบแทนสุดแล้วแต่ว่ายังไม่สุดนะ <laughs> ลักษณะขวดนะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นขวดแก้วนะ หยอดทำไมบีบยากจุงอ่ะเนื้อออกมาแหละเป็นเนื้อเหลวๆประมาณนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้อาจจะยาวนานหน่อยนะ เนื้อค่อนข้างเกลี่ยง่ายมากมากๆเท่าที่ดูแล้วไม่ได้ให้การปกปิดเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตัวนี้แอมถามพนักงานว่าพี่คะมันแบบว่ามันเป็นอะไรยังไงมันบำรุงไหมเขาก็บอกว่าตัวนี้นะคะเขาจะมีสารบำรุงต่างๆนะช่วยให้ผิวเราในแบบว่ามันชุ่มชื่นขึ้นอะไรขึ้นนะแต่ว่ารุ่นนี้จะไม่ค่อยปกปิดเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยเหมาะกับคนที่ผิวมันนะคะเพราะฉะนั้นก็คนผิวมันก็ไม่แน่ใจว่าแบบถ้าใช้แล้วมันจะโอเคไหมอ่ะอันนี้คือการลงหนึ่งรอบนะเห็นกันหรือเปล่าเอ่ย จากการสังเกตนะรู้สึกว่า แทบจะไม่ปกปิดอะไรเลยนะคะแล้วก็สีขาวกว่าหน้านิดนึงก็เข้ากับผิวแหละเข้ากับผิวดีนะคะแล้วก็เหลืออีกนิดนึงนะคะแอมจะใช้เป็นฟองน้ำนะคะในการฟองน้ำก็คือ Beauty Blender แหละอีคลิปที่แล้วที่ทำไปนะว่าแบบมันจะโอไม่โอยังไงนะคะ Beauty Blender นี่ก็แพงจ้าอันละ800บ้าไปแล้วนะจ๊ะแต่ดิฉันก็ซื้อค่ะเพราะว่าดิฉันอยากรู้ว่ามันดีไหมสรุปว่าเฮ้ยมันดีว่ะช่วงนี้ก็เลยแบบใช้ Beauty Blender ตลอดเลยทั้งแบบบน YouTube แล้วก็ในไลฟ์ Facebook อะไรอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆติดตามแอมเนาะแอมใช้ตัวนี้ตลอดคือแบบชอบมากไม่คิดว่าแบบมันจะดีขนาดนี้อย่างว่าแหละของแพงอะเนาะแต่แบบของแพงที่ไม่ดีก็มีถมเถไปนะเธอซึ่งคลิปวิดีโอที่แอมจะมาทำแบบว่า Episode จะบ้าเหรอเนี่ยคือจะเป็นของที่ซื้อมาเองแล้วก็จะเป็นของที่แบบว่ามันจะดีจริงหรอมันจะคุ้มค่ากับเงินที่ซื้อไปไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแอมคิดว่าการทำวิดีโออย่างเงี้ยเพื่อนๆน่าจะชอบนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้มี budget เยอะหรือเงินเยอะซึ่งเราอยากได้อะไรอะเราต้องแบบดูเงินในกระเป๋าก่อนแล้วก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนก่อนที่จะซื้อใช่ไหมโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลงโดยที่ใช้ฟองน้ำนะคะความรู้สึกที่ใช้ฟองน้ำลงนะจะเนียนกว่าแล้วก็มันจะให้ผิวที่สวยกว่าการใช้มือนะคะการใช้มือจะให้แบบว่าอารมณ์แบบบางเบาแบบว่าเกลี่ยรอบเดียวจบแต่ว่าฟองน้ำเขาจะให้อารมณ์ที่แบบมันแน่นกว่านิดนึงแล้วก็ดูเนียนกว่าดูแบบว่าโอเคกว่าการใช้มืออะเดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ โอเคค่ะหลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะได้ลุคออกมาประมาณนี้นะซึ่งเราจะกลับมาพูดนะคะถึงตัวรองพื้นของ LAMER ตัวนี้นะซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็น Long Wear Foundation SPF 20 นะความรู้สึกนะคะหลังจากแต่งหน้าอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยในฝั่งนี้นะคะที่แอมใช้มือเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้ให้การปกปิดเท่าไหร่แต่ว่าความรู้สึกหลังใช้เนี่ยคือไม่ได้รู้สึกว่าหน้ามันแห้งหรืออะไรถึงขนาดแบบว่า Foundation เขาจะเป็นเนื้อ matte ก็ตามนะไม่ได้รู้สึกว่าแห้งนะคะยังแบบชุ่มชื่นอยู่นะแต่ว่าด้านที่แอมใช้เจ้า Beauty Blender ในการลงนะรู้สึกชอบมากเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาให้การปกปิดที่แบบในระดับปานกลางแล้วก็คือแบบว่าให้ผิวที่สวยกว่าการใช้มือนั่นเองนะแล้วก็เมื่อกี้นะคะแอมลองแกะเจ้าตัวกล่องดูนะเผื่อว่าเขาจะมีใบอะไรมาให้นะคะเขาจะมีเป็นใบนี้มาให้เหมือนแบบเราซื้อผลิตภัณฑ์ทั่วไปเขาก็จะมีให้อยู่แล้วว่าแบบคุณสมบัติพิเศษของรองพื้นหรือว่าสกินแคร์เขามีอะไรบ้างนะคะก็จะเขียนไว้เจ้าตัวนี้นะถ้าเพื่อนๆที่เคยใช้สกินแคร์ของ LAMER หรือว่าเคยศึกษาเกี่ยวกับพวกแบรนด์ LAMER เนี่ยจะทราบว่าเขาเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าลิขสิทธิ์หรืออะไรแอมไม่แน่ใจนะคะคือจะเป็นแบบว่าพวกสาหร่ายทะเลลึกนะแล้วก็เปปไทด์นะคะที่จะผสมอยู่ในแบรนด์ของเขาอยู่นะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ผิวเนี่ยลดริ้วรอยก่อนวัยแล้วก็เติมความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีคนที่แอมรู้จักนะเขาซื้อสกินแคร์ของ LAMER ให้ภรรยาเขาใช้นะสกินแคร์ของ LAMER ค่อนข้างแบบว่าราคาสูงอยู่พอสมควรเป็นหมื่นเลยนะเขาบอกว่าเขาซื้อให้ภรรยาเขาใช้ตั้งแต่ภรรยาเนี่ยอายุ 27 นะคะตอนนี้ภรรยาเขาเกือบ 40 แล้วนะแต่ว่าพอไป hang out กับเพื่อนๆหรือว่าเวลาที่ออกไปกับเพื่อนๆเนี่ยความรู้สึกที่เขาแบบว่าเห็นได้ชัดเลยนะจากภรรยาเขาคือเพื่อนๆของภรรยาเนี่ยหน้าแบบว่าไปกันหมดแล้วอะคือแบบว่าไปตามอายุแต่ว่าภรรยาเขาอะหน้ายังแบบดูโอเคอะคือแบบหน้าไม่ได้แบบว่าแก่หรือว่าหน้าไม่ได้แบบมีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นผลระยะยาวแอมก็เลยคิดว่าตัวรองพื้นของเขาน่าจะมีส่วนผสมของสาหร่ายที่ใส่อยู่ในสกินแคร์เช่นกันซึ่งพอแอมมาอ่านเป็นอย่างนั้นจริงๆคือเขาจะมีแบบว่าเป็นสาหร่ายทะเลลึกแล้วก็เป็นเปปไทด์เนี่ยผสมอยู่ในตัวรองพื้นนี้เช่นกันแล้วก็จะเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวรวมถึงรองพื้นตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าช่วยในการหักเหแสงคือเวลาที่เราออกไปเจอ <laughs> เวลาที่เราออกไปเจอแดดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะช่วยให้หน้าเราเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้นแล้วก็อาจจะไม่ได้คุมมันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหน้ามันมากๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะคะแอมก็เลยแบบว่าผิวแอมเนี่ยปกติเป็นคนที่ผิวผสมเนาะเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะคะแอมจะออกไปข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูนะว่าระหว่างวันเนี่ยเขาจะมีการมันระหว่างวันหรือ drop ระหว่างวันไหมเพราะว่าอากาศเมืองไทยมันค่อนข้างร้อนนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวออกไปกันเลยดีกว่าไปเลย โอเคกลับมากันแล้วนะคะ หลังจากที่ออกไปสุมบกสุมบันด้านนอกมาหลายชั่วโมงนะคะ แอบไปถอดคอนแทคเลนส์มานะ เพราะว่าตาแห้งนะคะ ซึ่งจะบอกว่าวันนี้นะคะ ทั้งวันไม่ได้มีการเติมหน้าหรืออะไรเลยนะ แม้กระทั่งลิปสติกก็ไม่ได้เติมนะคะ ก็จะมาสรุปตัวนี้ให้ได้ฟังกันนะสำหรับ LAMER ตัวนี้นะคะ แอมออกไปกินข้าวที่ร้อนๆมากๆนะคะ แล้วก็สั่งอาหารเผ็ดกินหมดเลยนะ เพราะว่าอยากรู้ว่าถ้าเหงื่อมันออกหรือว่าแบบไปเดินข้างนอกร้อนๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะ สรุปว่าตอนไปกินข้าวคือเหงื่อออกแบบเต็มหน้าเลยแต่รองพื้นไม่เป็นคราบติดกับเหงื่อเลยนะคะ ซึ่งแอบแปลกใจอยู่เหมือนกัน แล้วก็รองพื้นถามว่ามี drop ไหมมี drop บ้างเล็กน้อยนะ ไม่ถึงกับมากนะคะ แล้วก็ยังให้อารมณ์เป็นผิวๆอยู่ คือไม่ได้รู้สึกว่าหน้าแห้งหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าหน้าเป็นคราบหรือเป็นอะไรเลยนะซับหน้าไปครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเหงื่อออกเยอะไงแต่ว่าไม่ได้เติมแป้งนะขนาดไม่ได้เติมแป้งยังรู้สึกว่าแบบว่าเป็นผิวๆอยู่นะ ถ้าคนผิวแห้งนะใช้ตัวนี้น่าจะชอบนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาจะเป็น liquid ที่เหลวๆแต่ว่าไม่ถึงกับเหลวมากนะแล้วก็เกลี่ยค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งชอบแล้วก็ถือว่าผ่านนะคะ แต่ว่านั่นแหละมันราคามันอาจจะสูงนิดนึงแต่ด้วยคุณสมบัติพิเศษของเขาเนี่ยแล้วก็พวก ingredient หรือว่าส่วนผสมของเขามันค่อนข้างที่จะดีไงเพราะฉะนั้นก็แบบต้องให้เขานิดนึงนะอะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มาทำคลิปวิดีโอจะบ้าเหรอ แพงอะไรขนาดนี้นะ กับรองพื้นราคา 4,500 นะของ LAMER ตัวนี้นะ ก็สรุปเลยนะคะว่าชอบนะ แล้วก็คิดว่าคงจะใช้เรื่อยๆนะสำหรับวันที่แบบว่าไม่ได้แบบไปสมบุกสมบันมากนะ วันนี้สมบุกสมบันเกินไปหน่อยหน้ามันก็เลยแบบว่า <laughs> ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจหลาย ๆ คนนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาบอกกันได้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยแอมมี Facebook Fanpage นะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะ ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยค่ะ แล้วก็มี Instagram นะคะ ชื่อว่า makeup_amy นะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย